สุขาดี มีความสุข
โรงเรียนกุดบงพิทยาคารของเรา มีจำนวนห้องน้ำทั้งหมด สามสิบแปด ห้อง แบ่งออกเป็นห้องน้ำชายจำนวน สิบเจ็ด ห้อง ห้องน้ำหญิงจำนวน สิบเจ็ด ห้อง และห้องน้ำ แอล จี บี ที คิว จำนวน ห้า ห้องค่ะ มีจำนวนแม่บ้านนักการทั้งหมด สาม ท่านค่ะ
สุขาดี โรงเรียนกุดบงพิทยาคาร มีการปรับปรุงให้ใช้งานได้อยู่เสมอ ความสะอาดไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค มีแสงสว่างที่เพียงพอ ไม่มีกลิ่นอับ และไม่เฉอะแฉะค่ะ สะดวก โรงเรียนของเรามีห้องน้ำแบบนั่งยอง และแบบชักโครกเพียงพอสำหรับนักเรียนทุกคนค่ะ
ครูคะสวัสดีค่ะ
สบาย ที่นี่นักเรียนและคุณครูสามารถใช้ห้องน้ำด้วยกันได้โดยไม่ต้องแบ่งแยก และมีห้องน้ำสำหรับเพศที่สองให้ใช้โดยไม่ต้องกังวล
สุขลักษณะโรงเรียนของเรามีอ่างล้างมือ เจลล้างมือ กระดาษชำระ กระดาษสำหรับห่อผ้าอนามัย และมีแม่บ้านคอยดูแลรักษาความสะอาดทุกวันค่ะ สวยงาม ห้องน้ำของเรามีการจัดตกแต่งด้วยเครื่องดับกลิ่น และมีกระจกที่ใสและสวยงามค่ะ
โรงเรียนของเรามีมาตรฐานความสะอาดและความปลอดภัยเป็นอย่างมาก ทำให้โรงเรียนของเรามีห้องน้ำที่สะอาดและน่าใช้มากๆครับ
สุขาดี มีความสุข โรงเรียนกุดบงพิทยาคาร เฮ้